ให้หัวร้อนเลย
วันเองนะ <chuckles> เอา normal ดีกว่ามั้งไม่ทันแล้วด้วย
เล่นสบายๆดีกว่า
hard ไปแล้วด้วย hard ไปแล้วด้วย เรานิสัยเสียอะ
เรามีควรอยู่ไม่ต้องกลัว
<clears throat>
ถ้าเห็นควันฟ้าก็วิ่งเข้าเลยนะ
อืม
<laughs> คือไม่ไหวแล้วแล้วจังหวะนั้นคือไม่ไหวแล้ว
<chuckles> เราเราไปสายเขียวซะแล้วอะ
hard ไม่ค่อยต่างจาก normal มากหรอก
<clears throat> damage หนักกว่านิดนึง
แต่ระดับสี่ห้าน่ะอันนั้นอ่ะ
อืม
ของจริง
ไอ้ไอ้นั่นโคตรโคตรปวดหัวไอ้ระดับนั้น expert
เรือใหญ่จัดเรือหรือตึกเนี่ยอันนี้
อืมเรือมีความสุขอะ
ฮะ
เรือสำราญ
แววหาซะแล้ว
<giggles> <coughs> นึกว่าไททานิก
มันมีเรืออ้วกด้วยนะ
อะไรเหรอ
เรือสำรอก
แน่
<chuckles> แล้วก็เอาหายคนหนึ่งแล้วอะ <chuckles>
เดี๋ยวมีไหม
<laughs>
<laughs>
น่าจะคิดไม่ทัน
เอ้ยทำไมสีเสื้อมันเฟิร์มเท่จังวะ
นะอ๋อผมไอ้นี่มันผมเปลี่ยน skin ไงโคตรแสบตา <chuckles>
เอ้ยไอ้นี่ใครเนี่ย
อืม
มึงเข้ามาใหม่มึงดูแลตัวเองดีนะ
โชว์ <chuckles> บอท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 
เอามาโชว์ซะแล้วไง
อืม
เอ้ยนี่ไงเราถึงหมู่บ้านวานโนแล้ว
<laughs> แม่งเอ้ยได้ยินเสียงแล้วแต่ไม่คิดว่าแม่งจะจำมุมนี้
มาเร็วซะด้วย
โอ้หายไปเยอะอยู่งั้นนะถ้าเกิด normal คือไม่ถึงไม่ถึงไม่ถึงไอ้นี่ด้วยไม่ถึงหลอดหนึ่งด้วยซ้ำไม่ถึงครึ่งหลอดด้วยพอ hard ปุ๊บแม่งเกือบหมดหลอดหนึ่งเลยอะแล้วคือไม่ให้นี่มาด้วยนะไม่ให้กระเป๋าพยาบาลมาด้วย hard
เจอระเบิดควนแล้ว
อุ้ยเหี้ยตกใจแม่งนึกว่าซอมบี้วิ่งมาไอ้บอทเวน
เออสะดุ้งเลย
อืม
เอ้ยโม่ได้ครบแล้วนี่ว่า
อืม
มีใส่
ผมไม่ได้ยินเสียงไงผมเลยเดินย่องย่องมา
อืมเกือบแล้วเกือบแล้วเกือบแล้ว <clears throat>
นี่ ToKyo มันสวยว่ะ
อืมแต่มันสวยนะ
เนี่ยแหละที่ผมอยากเล่นนะคือจะมาดูด่านมันนี่แหละ
ไม่เดี๋ยวเราวิ่งเล่นน้ำตกกันก่อนดีกว่า
<chuckles> เออน่าดีเนี่ยข้างล่างมีบ่อน้ำพอดีเลยอะไรวะเนี่ย <chuckles>
แจ๊ะแจ๊ะ เดี๋ยว <laughs> เล่นน้ำตกกัน
เดี๋ยวนะ
เฮ้ยเดี๋ยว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 ขอเดี๋ยวเดี๋ยวป้อมปืน
มีป๊อก ว่ะ
เฮ้ย
เดี๋ยวแฮกก่อนเดี๋ยวแฮกก่อน
กดแฮกกดแฮกกระเป๋ายา
เรียบร้อยเป็นเป็นของเราแล้วอันนี้มีอะไร
ใจ
ยาปะ
เอ่ย บาซูก้า
ติดไว้ก่อนนะ
เฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว เราแฮกตู้นั้นไปแล้วเดี๋ยวเดี๋ยวแฮกตู้นี้ต่อด้วย
นั่น
เดี๋ยวมันจะยิงเรา
ใช่
เฮ้ยมาทางนี้ด้วยเหรอ
เหี้ยซอมบี้ญี่ปุ่นซอมบี้ญี่ปุ่น
เรียบร้อย
เฮีย
อุ้ย โอ้เยอะเยอะเยอะ
ไอ้เฮียผมก็เล็งแต่ฝั่งนู้น
อุ้ยตัวใหญ่ตัวใหญ่ตัวใหญ่
มันไม่ได้เข้ามาหรอก มาดิ
มันชาร์จแล้ว
มาดิไม่ได้กลัวหรอก
เฮ้ยเกือบแล้วกูเกือบแล้วเกือบตายแล้ว
เรา
มาโชว์
เรามีโม่ทองเราไม่ต้องกลัว
อืม อ้าวแล้วโชว์อะไรอ่ะ
โชว์ดาว
อืม <coughs>
จะใจเอกกูอยู่มั้ย โอ้ยเหี้ยเสียงแม่ง
มีเสียงมีเสียงอยู่
เสียงแม่งวัน เดี๋ยวค่อย
ไม่มีระเบิดเอ้ยเดี๋ยวลีโอมีระเบิดนี่อ๋อมันเป็นสายของลีโอนี่ใช่ไหม
ไม่ผมเลือกมา เราเรา
อ้าวเหรอใช่ไหมล่ะหมายหมายหมายถึงไงเนี่ยมีมีตู้อยู่ไงลีโอไม่เปิดเหรอ
รอว่าจะรอไปเอาไอ้ตรง
อ๋อเอาหลังๆดีกว่าใช่ไหม
ที่ว่าป้อมตอนตอนป้อมปืน
อืม
ป้อมปืนหลังดีกว่าผมว่า ไอ้ที่ว่าจะเจอมันรอบสุดท้าย
ไอ้กล่องกล่องมีแต่กล่องเปิดแล้วโอ้ย โอ้ข้างหลังเพียบเลย
ไอ้ซ้ายซ้าย
อย่างเงี้ย
ทหารอยู่ที่สะพานเดี๋ยวนะมึงเป็นคนญี่ปุ่นแต่ทำไมมึงพูดอังกฤษวะ
คนละคน
มาโชว์
ปล่อยมันโชว์ไปเฮ้ยตัวติดเชื้อ อุ้ยอุ้ยอุ้ยโอ้ข้างหลังมาด้วยทางนี้มาด้วย
ตรงนี้เราไปเลยก็ได้
ตัวระเบิดตัวระเบิด อืมไปเลยอืมใช่จริงๆ screamer อยู่ไหนวะหาตัวไม่เจอ
ซอมบี้ติดบั๊ก
ไป
อืม
ช่วยมันหน่อย
เฮ้ยตัวกระโดด มีของปะเนี่ย
ไอ้เหี้ยเอ้ย
เอ้ยมี Barrett มาเอา Barrett ด้านใน
เรียบร้อย
เราพายเรียนไปไหม
<laughs> เออเราไปอยู่กลางน้ำไหม
พี่โก๊ต
อืม
sniper
พี่ติ๋มก็ลงมอส ทู เค หรอ
ใช่ใช่ใช่ไม่เชิง ทู เค หรอกมีร้อยนัดตรงนี้ครับ
มีซื้อเขาซื้อมาเท่าไหร่อ่ะ
สามร้อยซื้อจากพี่หนึ่งมา
ไม่อยากได้วะภาพโคตรหลอน
โคตรสวยอะ
ก็
ผมจะเล่นไหวปะวะพี่
ก็ไปซื้อ ซื้อ ซื้อไอโก้ต่อแบบว่าเหมือนหารครึ่งอ่ะ
มามาหาร
ผมจะเล่นไหวปะวะ
จ่ายร้อยห้าสิบ
มาหารกับพี่ก็ได้
อืม
ผมจะเล่นไหวปะวะพี่
อืม การ์ดจออะไรอุ้ยเออเขาโดนระเบิด
หนึ่งศูนย์หกศูนย์ หนึ่งศูนย์หกศูนย์พี่
ไหวแหละ
โอ้ยโหโดนเหมือนกัน
ไหวปะวะ
พี่เอ็กก็เท่าไหร่นะ หนึ่ง
หนึ่งศูนย์หกศูนย์ครับ
ของพี่เอ็กหนึ่งหนึ่งหกหกศูนย์
เอ้ยของพี่หนึ่งศูนย์หกศูนย์เหมือนกันพี่
เออเหมือนกันของพี่เอ็กหนึ่งศูนย์
อืม
เหมือนกัน
เหรอ
หกศูนย์
เหมือนกันใช่ แต่ผมไม่แน่ใจของตัวสามเกมหรือหกเกมไม่รู้
อุ้ย
ก็พี่เอ็กเพิ่งลงอ่ะพี่เอ็กสวยจัด
โอ้
เฮียมันคืออะไรวะ
เออเคมอเคมอ
เดี๋ยวลอง
เฮ้ย
ไม่อยากรู้อยากลงว่ะ
ไอ้ป้อมนี้อ๋อไอ้เยี่ยมนี้ป้อมระเบิดนี้ด้วยเหรอ
ไม่ไม่มันเป็นไอ้นี่อะไรกับระเบิดที่พื้นระวัง
พี่เร็วเอาไหมล่ะพี่
มันเป็นเคมอ
อะไรนะ
เอาไหมล่ะ
ผมผมซื้อแล้วก็ให้ก็เดี๋ยวจะให้หากับพี่ว่า
อ้าวใช่เหรอ
เออ
ขอดูจอขอดูไอ้พี่ดิวไม่ได้เล่นอยู่นี่หว่า
อ๋อแสดงว่าซอมบี้มาทางนู้นนั่นน่ะแดงๆแล้ว
อืมนี่ไงติดป้อมให้พร้อมเลย เอายังอ่ะไอโชว์มึงอย่าขวางปืน
เอ้ยขอไปเติมกระสุนก่อน
นี่มีป้อมอีกมีป้อมอีกเข้ามาอีก
เดี๋ยวเราต้องหาป้อมก่อน
ไม่แต่มันมันต้องใช้อ่ามันต้องใช้นี่ก่อนไงใช้อันหน้าก่อนแล้วค่อยใช้อันหลัง
อืม
เดี๋ยวตอนนี้ผมอยากได้กระเป๋ามากเลยจะเอาไว้ได้เข็มฉีดออนในกระเป๋า
นู่นไงกระเป๋าอะนู่นไง อืม
จะเอาเข็มเกาะ <coughs> เจ็บตัว
โอ้โหรถแม่งสวยว่ะสีแม่งสวยจ้ะ
อืม
มีมีมีพยาบาลไหม
นะผมมีอันหนึ่งอ่ะพี่สโลไปเลยก็ได้ ผมมีเกาะอยู่
มันมาแล้ว
กำลังดี
มาน้อยมาน้อย
ยังยังยังไม่ถึงยังไม่ถึงอะไรของมึงเนี่ยไอโชว์ไอสัตว์ หวางกูจังเลยเฮ้ยตรงนี้ปืนอะไร
ว่ามันต้องขึ้นตรงนี้มาแน่เลย
อ๋อลูกซอง <coughs> เอาแล้วนะ กดสวิตช์เลยไหม อีกยี่สิบวิ อ่ะกดเลยแล้วกัน คงไม่มีอะไรแล้วแหละ
อืม
โชว์ยืนไว้ ไม่ต้องตามมากูบอกให้ยืนไว้อีห่าเอ้ย
คุมป้อมปืนแป๊บเออทำไมกูขึ้นยากจังโอเคเรียบร้อย
มาตรงจุดสีแดงพี่หน่อย
อื้อหือโอ้โห ยิงทางไหนก่อนเลยไอ้
<laughs> แม่งข้างหน้าก็มีได้ข้างก็เยอะ
สวย
มันได้กี่นัดวะ
เยอะ
ห้านัด
โอ้ยใหญ่
ถ้าหมดแล้วปืนมันจะหายตัวใหญ่มา
หมดแล้ว เอ้ยมันจะวิ่งเข้าด้านในนี่หว่า
ใช่
ใช่ใช่ใช่
เฮ้ยตัวติดเชื้อ
หมดกระสุนผมหมดแล้ว
ห่วยแล้วคุณลงมาทำเหี้ยอะไรล่ะ
มึงเข้าไปได้ไงวะป้อมปืนเยอะแยะไอ้สัส
เออป้อมออโต้ด้วยนะ
ตัวระเบิด
ไหนใหญ่โอ้ เกือบตาย screamer ได้ยินเสียง screamer อยู่ไหนวะ ไม่เห็นตัว
นั่นน่ะสิรอมันเรืองแสงแป๊บนึง ก็ไม่ได้เยอะเท่าไหร่นี่หว่า เอ๊ะตัวระเบิดป่ะนะไม่ใช่
เฮ้ย
โอเคไป
จะบอกไว้ก่อนว่าผมล้มไม่ได้แล้วเด้อ
Get through without being checked. We understand. Check us. We're okay.
ไม่เป็นไรแค่ แค่ผ่านแค่ผ่านด่านมันก็ไอ้นี้ให้แล้ว
มีพยาบาลอีกไหมอ่ะ
ไม่เจอเลย
Team four have cleared the gate.
แถวนี้มีไหมอ่ะพยาบาลจ๋า
อันนี้ศูนย์กักกันปะเนี่ย
อืมศูนย์อพยพ
จะบอกก็ต้องการตรงเนี้ย
เอายัง
Fuel depot.
ไปเลย ลุยจ้าเอ๋โอ้ย
ว้าเอาไม่ใช่
ตกใจกูเกือบยิงแล้ว
Sent to the fuel depot.
ทหารนี่เอง
Call command.
เฮ้ยปืนเอาโม่ด้วยเอาโม่ด้วย
อะไรเอ่ยลูกโม่ กับอ๋ออันนี้เอาอันนี้แล้วกัน
This thing is chaos, man.
เฮ้ยเจอกล่องพยาบาล
โม่นี่ แรงเลย
อ๋อกล่องพยาบาล
อ้าวเออว่ะอ่ะอ่ะอ่ะ
If we don't get on that ship because of this fuel depot side trip.
ฮิวผมหน่อย
กระเป๋ากระเป๋า
แดงแดงเถือกแล้วตอนนี้
กระเป๋า
กระเป๋าเอาเลย
ระเบิดไม่มีอีก
ลูกโม่
อะไรยัง
นี่โดนระเบิดยังมีอยู่ใช่ไหมเลยไม่ได้หยิบกระเป๋าเนี่ย
มีสองลูก
โอเคงั้นอ่ะผมใช้อันนี้อ่ะเดี๋ยวไปเก็บ
เปิดมาอ๋อเลือดกูก็ลดนี่ว่า
<coughs> เปิดเปิดฝั่งนี้ <laughs> เปิดฝั่งนี้
อ้าว โถ่เอ้ยก็ไปรออยู่ฝั่งนู้นปะคาหัว
เราไปเอาฮาซะแล้วอะ
We are almost inside the fuel depot.
เฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวมีอะไรวะเนี่ยเอ่อปืนอ๋อเฮ้ยนี่ของดี
เฮ้ย พยาบาล
flare gun ได้ flare gun มาแล้วเราใช้ air sup air support
เปิด
Start looking for those explosives.
ลงน้ำมันลงจอดรถ
ยิงถังน้ำมัน
ประ ประตูแง้มอย่างนี้แสดงว่ามึงต้องบุกมาแน่นอน
เฮ้ยมีกล่องมีกล่อง
อยู่ข้างบน
เดี๋ยวนะ
ขอเป็นปืนขอปืนแล้วกัน
มันให้ไปทำอะไรวะเนี่ย
Big and loud.
โอ้โห
ห่วยเหี้ยปืนพกเอามาทำเหี้ย
เพียบ
ข้างบนมีนี่
มีซอมบี้ครับ
ซีโฟ
มีซอมบี้อยู่ตอนนี้
ซีโฟ
<laughs> ซีโฟเดี๋ยวเดี๋ยวผมเก็บไว้ก็ได้
ใช่
เอ้ยเดี๋ยวพี่โลเก็บก็ได้นะ
มันมีสามก้อนเลยอะ
เข้าเหรอ
น่าจะให้เก็บทุกคนแล้วมั้ง
มันเอาไว้ทำอะไรวะ
อะไรนะ ซี โฟร์
นี่ไงมันให้แปะซีโฟไว้
เออจริงด้วยมันให้ระเบิดที่นี่แน่เลย
อืม
อ๋อมันเป็น ซี โฟ อันนี้ไม่ใช่
เก้าอันอ่ะ
ไม่ใช่ไม่ใช่ ซี โฟ นี่อะไรวะไม่ใช่ซีโฟ
นึกว่าซี โฟร์ เปิดประตู
เออไม่ใช่ ซี โฟ เปิดประตู
เก้าแท่งอ่ะ
Changing ammo!
แปะให้ครบอ่ะไหนวะ
เนี่ยตอนนี้แปะไปสอง
อ้าวแล้วคุณลงมาทำไมอ่ะอยู่ด้านบน
อืม screamer อุ้ย
แปะตรงไหนวะถ้าแปะไปแล้วเนี่ย
อ้าติดเชื้อตอนติดเชื้อ
เฮ้ยไหนเอาไอตัวนี้ดีวะไอตัวนี้ดีวะโอ้โหกูกูก็ยืนฟันซะเพลินเลย
อ้า ก็บอกตัวติดเชื้อ
ไอเราก็ยืนยืนฟันซะเพลินเลยแม่
เฮ้ยมึงมาด้านหลังกูว่าถอยติดอะไรบ้ามึง
เนี่ยเก็บระเบิดเก็บระเบิดเก็บระเบิด
Explosives. I'll get it set up.
มันมี screamer หรือเปล่าหรือว่ามันมาเรื่อยๆของมันอยู่แล้วเนี่ย
รู้ว่าเราต้องรีบแตะวะ
เออนั่นดิน่า
ไม่จนกว่าเราจะแปะหมดแหละดูทรงแล้ว
อืมน่าจะต้องรีบแปะเราน่าจะต้องระเบิดที่นี่
เออ
วิ่งแล้ววิ่งแล้วเอ้ยตรงนี้มีกล่องกระสุน
ชิบหาย
แล้วก็มี เอ เค ป่ะมี เอ เค ตรงนี้มี เอ เค
ตัวใหญ่ตาย มันรู้ว่ากูอยู่ในควน
นี่ยิงปิ้ว เหลืออีกสี่จุดเหลืออีกสี่จุด
เออ มันมีใครอยู่ไหม
อ๋อมีมีตรงนี้ใกล้ๆโอเคดี
เอาไปหมดแล้วใช่ไหมตอนนี้
ฮะ มันมันมีมันมีมันมีกล่องสปาวใหม่ตรงนี้ด้วย
โอ้กล่องอยู่ด้านล่าง
ตรงนี้ก็มี
กูก็ขึ้นมาอีกแล้วไอ้เหี้ย
ใช่ใช่ตรงนี้ตรงนี้ก็มีเร็ว
เป็นไรหมด มา
อ๋อพอมันหมดแล้วมันจะไม่สปาวให้ชั้นบนต้องขึ้นยังไงวะเนี่ย โอ้โห
เนี่ยขึ้น
อันไหนอันสุดท้ายวะโอ้โหอันสุดท้ายอยู่ฝั่งนู้นอีก
นี่ไงใช่ โอ้โห
ต้องผ่าดงซอมบี้
เดี๋ยวไป
ไอโชว์มึงอยู่ไหนเนี่ยไม่ช่วยกู
เออไปแล้วอ้าวแล้วกูลงมาทำไมเนี่ยมันอยู่ข้างบน
นั่นน่ะสิ อ่ะ
<laughs> เราไปปีนซะแล้วอะ
โอ้เชี่ยเอ้ยล่วงล่วงล่วง
เย่เรียบร้อยครบแล้ว โอ้ยตัวใหญ่ไหนอะ อันนี้เอาเกาะไป ไอโชว์มึงไม่ต้องเอาเกาะแล้วกัน พี่จะโดพี่จะโดอยู่ไหนโอเค
มาแล้วมาแล้วมาแล้ว
นี่โอเคเรียบร้อยเกาะพร้อม แล้วเราต้องไปไหนวะเนี่ยอ๋อประตูอยู่นี่
นี่ไงประตูอยู่นี่
เดี๋ยวผมขอกับกับอ้าวกระเป๋าหมด
อ้าว
ครับ
โอ้ยโล่งกว้างโล่งแจ้ง
Are all the other
โล่งแปลกๆ
เราต้องขึ้นเรือแน่ๆเลย
นี่ไง
ใช่แล้วเราจะไปเที่ยวกัน
แต่ก่อนเราจะขึ้นเรือ ข้างหลัง
โอ้โหเพียบเลยตัวติดเชื้อด้วย
วิ่งแล้วจ้าวิ่งแล้วจ้า
มานี่ไอโชว์
มาเลยมาเลยมาเลยถอยเลยถอยเลย
หลังคาหลังคาหลังคา ไปไปไปเราวิ่ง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 
มาเลยมาเลยมาเลย
เย้
ไอ้เหี้ยดิกูตกใจ
<laughs> อุ้ยโทษครับโทษครับ
เฮ้ย ข้างหลัง
นี่
ตกใจเลยเฮีย
เออ ไอโชว์เร็วๆห้องนี้มีอะไรเปล่าไม่มีโอเคมา
อ่ะกูลงมาจากชั้นบนแค่นี้กูก็โดดมา
<laughs> บอกให้กูหมอบทำไมแล้ว โอ้ในอุโมงค์แน่นอนดูจากสภาพ มีกระเป๋าตรงนี้แล้วก็ปืน
กูยืนกับพี่ทหาร
เอ้ย
เฮ้ยใช้คลิปแล้วกัน
สกา เอาสกาแล้วกันรอบนี้
ยังคิดบ้าง ตัวใหญ่ ตัวติดเชื้อ
ตาย
ตัวติดเชื้อ
ตาย
มีใครโดนวะน่ะ
ตาย ตาย ตายกูเนี่ยจะตาย
อ๋อมันพ่นใส่ทหารเนี่ย
เอา
เอ้า
ผมก็ยิงอยู่เลย เดี๋ยวนะ ว่าทหารกูตายไหมเนี่ยทหารกูจะติดเชื้อไหมเนี่ย โอ้ คิดผิดคิดใหม่ไม่ใช้แล้วกัน
ติดป้อมติดป้อมปืนเอ้าไอ้เหี้ยป้อมระเบิดอีกแล้ว
เอ้ยเดี๋ยว ใช้นี้ดีกว่าใช้ เอ็ม สิบหก เดี๋ยวนะ
น่าจะผมว่าหน้าอันนี้น่าจะรอบสุดท้ายมั้ง
อืมน่าจะใช่เพราะว่าเราน่าจะขึ้นเรือแล้วมีมีกล่องอีกไหมหรือไม่มีแล้วหมดแล้วเนาะ
เดี๋ยวนี่ไงผมกำลังจะเปิดประตู
ไหนเอ่ยประตูอ๋อ
เปิดไอ้นี่
โอเค
นี่ไงอีกอันนึง
มีร้อยนัด
Give me something
แล้วก็ป้อมปืนทำป้อมปืนไม่ใช่ auto
ยายายา
เอ่อถ้าป้อมปืนไม่ auto อยู่งี้แล้วกันตรงตรงบังเกอร์พอดีเลย
มีอีกปะมีหลังรถอีกไหมดูหลังรถด้วยนะนี่ไง ดูหลังรถบรรทุกด้วย
มีใช่ไหมหลังรถ
ฮ่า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  อ่าเหี้ย
ไอ้หลังไอ้หลังรถคันนี้ไม่มี
หมดแล้วมั้งไม่หมดแล้ว
มา
โชว์ยิงขวาไป
เอาละ เอาแล้วนะ ประทับละ
ตั้ม
อุ๊ยใครยิง
<laughs>
God damn it! They're here!
มันให้ยิงไปทางรถ
ตก ไอ้ยอะ
โอ้โห
ปุ๊บกันปุ๊บด้วย
ตัวใหญ่ตัวใหญ่มา ไปสวย
โอ้โหทางขวาดิ
กูวางป้อมกูวางป้อมไว้ทำไมเนี่ยรู้สึกป้อมโอ้โหเหี้ยเอ้ย
เยียบ เดี๋ยวชิบหาย
เดี๋ยวไปเดี๋ยวไป
กูวางป้อมไว้ทำไมเนี่ย
ไอ้พวกตัวลงน้ำเนี่ยมันว่ายได้ไหมเนี่ย
เออมันไม่ว่ายแต่มันนี่ไงมันมันมันเดินลุยมานี่ไงน้ำมันตื้น
<laughs>
น้ำมันตื้น เอ้ยผมมีนี่อยู่นี่หว่าทำไมไม่ใช้วะเนี่ย
เออผมมีร้อยนัดด้วยว่ะ
โอ้โหหาที่หลบ หาที่หลบ
ตัวติดเชื้อ
หาที่หลบ
No longer a problem.
หาที่หลบ
ตัวใหญ่ตัวใหญ่
Big one is down.
สวย
เอ้าอ๋อ flare flare มันล่อซอมบี้ได้ด้วย
เปมันคือเออใช่มันเป็นของล่อ
แล้วมันระเบิด
ล่อให้ไปทางอื่น
เออซ้ายซ้าย
สายต้องป้อมปืนแล้วไปดิไปดิไป
เฮ้ย
เอ้ยตัวกระโดดเหรอ
ดิไปดิ
ยิงล่อแม่ง นี่ โหนึกว่าปืนในนี่นึกว่าปืนแบบ air support air strike ยิง flare เหมือนตอนในนี่ด่านแรก
เดี๋ยวหลบเดี๋ยวหลบ
นี่ นี่ยิงล่อไปพวกมึงไม่ต้องเข้าถึงพวกกูไม่ต้องเข้าถึงกู
หมดแล้วกระสุนหมดแล้ว
จะหมดแล้วเหมือนกัน
แต่ผมยังมีอยู่
นี่ล่อล่อ
ว้า
เดี๋ยวนะ
<laughs>
ได้ยินเสียง screamer หรือว่าตัวระเบิดวะ หมดแล้วใช่ไหมหมดแล้วนะหมดแล้วหมดก็เฮียแล้ว
กูไม่รู้จะยิงมึงยังไงแล้ว
โอ้ยเหมือนรู้สึกเสียของไงวะคุ้มกันผมดี
กระสุนหมดแล้ว
คุ้มกันด้วย
กูโดนอะไรเมื่อกี้
ฉันยิง
<laughs> คุ้มกันผมด้วย
สวยสวยสวย
อ้าสาดสาดแล้วเออเออ
ต่อไป
Mowing them down.
เออเอ้ย วิ่งแล้วกูไม่อยู่แล้วหมด
ไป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 
ถอยถอยโอ้ย โอ้ยหน้ามืดดมควันเยอะเกิน
วีเลยโอ้ย
เออโอ้ยหน้ามืดดมควันเยอะเกินเมื่อกี้เอ้ย
อ่ะยังมาอีกอ่ะ
ทางซ้ายอีกแล้วเหรอ เออ
ไอ้
เหนื่อย
แหมม
เหนื่อยแล้ว
กูยิงเพื่อนเกือบ
เหนื่อยแล้ว
เย็ดแหมมเย็ดแหมมเย็ด
ตาย
เหนื่อยแล้วเหนื่อยแล้ว
แหมม
เอาไอ้เหี้ยกูไปยิงไอ้โชว์ทำไมเนี่ย มาแล้วมันมาแล้วตัวใหญ่ด้วยเดี๋ยวเดี๋ยว
โอ้ยเยอะชิบหาย
โชว์โดนโชว์โดนโชว์ดาว
นี่ไงล่ะตัดกูจะตายกูจะ
reload reload
โอ้เยอะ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 
reload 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 ยิงอยู่ยิงอยู่ support อยู่
โอ้ยไม่รอดว่ะรอบเนี้ย
รอดดิเราต้องรอดรอดแล้วเรารอดแล้ว
ใกล้แล้วใกล้หมดแล้ว
quest quest เสร็จแล้ว quest เสร็จแล้วไปที่ประตูเลยดีกว่า
ใครไปได้คนหนึ่งไปเลยคนหนึ่ง
อ๋อ โอ้ยเอ้ยประตูประตูประตูนี่เพียบเลยโอ้ยกูล้ม
กูไป แล้ว
Get the boat Get the boat
โอ้ยโอ้ยโอ้ย
รีบไปรีบไปเร็ว
โอ้ย ไหนประตูอยู่ไหน
เรือขึ้นเรือ
Get the boat
โอ้ย
ขึ้นเรือ
สับแล้วสับแล้วสับแล้ว
ขึ้นเรือครับขึ้นเรือ
เออ
สับแล้ว
โอ้ไอโชไอโชมาช่วย
ลบลบลบไอ้เหี้ยเอ้ยลบลบ
โชมาช่วยโชมาช่วย
เดี๋ยวลบเลย
เออถอยเออกูล้มอีกแล้วไอทหารไอพวกขวด
ขอพันยาแป๊บ
ไปเร็วรีบไป เออ ทิ้งฉันไว้ทิ้งฉันเลย
ไปทางไหนต่อวะเดียว
มันครบแล้ว
เนี่ยมันต้องรอจนกว่าผมจะตายมันต้องรอผมตาย
ต้องรอเออ
ไอตัวติดเชื้อ
ต้องคุ้มกันจนกว่าคุณจะตาย
มี มีมีมีกฎฆ่าตัวตายไหม
ได้อยู่ได้อยู่
มีกฎฆ่าตัวตายไหมอยากฆ่าตัวตายมากเลยตอนนี้ เรียบร้อยโชว์ตายแล้ว โซโชว์โชว์กลายเป็นซอมบี้
เออ
เอ
โอ้ย้
ย
ระดับ hard ก็แค่ขี้
กูนึกว่าไม่รอดแล้วไอ้เหี้ย
hard สามคนน่ะเอาไงอะ
เดี๋ยวเด้อ เรือสั่นเลย
เอาตรงๆนะ ซอมบี้ไม่มีแล้วนะระเบิดทำไมวะ
อืม กูยิงกันจนหมดแล้วไอ้ห่า
อืม <coughs>
ทำลายหลักฐาน
อืมทำลายหลักฐานซะแล้วอะ
<sighs>
โอ้ยเหนื่อย เอากลับเป็น normal เหมือนเดิมเถอะนะ <laughs> แมว
แล้วเมื่อกี้ผมกำลังจะวิ่งตามไปติดอีพี่ทหารคนนั้นอะ
เออผมไอ้ที่ผมตายเนี่ยผมตายเพราะไอ้ทหารคนนั้นอะ
เสือกมานอนใต้เหี้ยกลางสะพาน
เออแม่งเอ้ย ผมตายเพราะไอ้ทหารคนนั้นเลยที่ติดเนี่ยแม่งโคตรโอ้ย